สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันพฤหัสวันครูนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระขุนแผนกุวัดบ้านกลางนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์พายเดี่ยวหน้ากลมเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับคิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุนะครับดำๆเทาๆนวลๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับองค์นี้สันนิษฐานน่าจะล้างมาแบบไม่ช้ำและจะเก็บไม่ได้ใช้เลยนะครับส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเราจะสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับพระเกศนี่จะเรียวยาวและจะโยกไปทางด้านซ้ายมือนะครับส่วนใบหูนี่ลักษณะจะเป็นหูบายสีนะครับส่วนสังคตินี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรใต้รักแร้นี่เช่นเดียวกันนะครับจะหนานูนคมสันเด่นชัดเจนนะครับการวางมือนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับใบหูนี่จะเป็นหูใบสีเลยนะครับส่วนสังคตินี่จะขึ้นเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับส่วนเส้นซุ้มนี่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุดำๆเทาๆนะครับนวลๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสภาพล้างมาแบบไม่ช้ำและเก็บไม่ได้ใช้นะครับส่วนด้านข้างนี่องค์พระนี่ก็จะหนานะครับด้านหลังสังเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่ปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่จะเป็นปื้นเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวตะแคงดูนี่องค์พระนี่จะล่ำสันใหญ่ลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นใบหูนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเป็นหูบายสีนะครับเส้นจีวรใต้รักแร้ก็เช่นเดียวกันนะครับด้านล่างนี่คราบขี้กุยังเต็มอยู่เลยนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่ จะยับจะย่นนะครับเนื้อหานะครับจะแห้ง มองดูและนวลตานะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ คราบขี้กรุนี่ก็จะเกาะเป็นปื้นเลยนะครับส่วนเส้นซุ้มนี่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้มุมกล้องและพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นดูเนื้อหานะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ การวางมืออ่อนช้อยสวยงามเลยนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเรียวบางเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นตามกาลเวลานะครับเส้นซุ้มครอบแก้วสังเกตเห็นนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมคาบมวลสารผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นพระเกศนะครับ จะโยไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนไหนผมเข้าไปตอบได้ผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่อยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษา ให้ดีก่อนนะครับ จากใน Facebook ก็ได้นะครับมีหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับ โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยด้านข้างเลยนะครับองค์พระด้านข้างก็จะหนานะครับสังเกตเห็นรอยขัดล้างนะครับจากเจ้าของเก่านะครับ ส่วนด้านหลังสังเกตเห็นเนื้อหานะครับ เกตดูพื้นผิวเนื้อหานะครับจะแห้งนะครับ จะฉ่ำมองดูและนวลตานะครับ มวลสารว่านก็เช่นเดียวกันโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุนี่จะเป็นปลื้นเลยนะครับเจ้าของเก่านี่พยายามแซะล้างออกนะครับสภาพไม่ได้ใช้นะครับองค์นี้ ด้านล่างนะครับคราบขี้กรุยังเต็มอยู่เลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ ศึกษาให้ดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับ เขาไม่มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมของผมนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ สังเกตเห็นนะครับ ใบหูนี่จะเป็นหูใบสีสังเกตเห็นนะครับ การทั้งตั้งฉากของใบหูนะครับ คล้ายๆกับเสี้ยววงพระจันทร์เลยนะครับ เห็นนะครับ พยายามให้เก็บรายละเอียดนะครับ ค่อนข้างที่จะลงกล้อง ลำบากนิดนึงนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน